สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้งสุดท้าย
เจ๊แจ๋เจ๊
เจ๊ เจ๊
โค้งสุดท้ายแฟนหล่อ
แจ๋นะฮะ
เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าหมู่ว่านนี่เนาะ
เออ
นางเฮ็ดบายศรีค่ะ
อืม
ของเบิกทรัพย์นี่ค่ะ ที่จะมา ตั้งศาล วันนี้ก็เลยไปนอนฝันค่ะ
เอาฝันรอบแรกก่อนเป็นหยังค่ะคุณพี่เพราะว่าบางคนเพิ่นก็เพิ่งมา
ฝัน บอก อ๋อ
รอบแรกฝันจังใดก่อน
อันฝันรอบแรกนี่ฝันเห็น สมเด็จย่า ค่ะ ที่ว่าฝันรอบแรกเนาะสมเด็จย่าเพิ่น
อืม
ย่างมาแล้วเพิ่นก็โบกมือให้ค่ะ แล้วเพิ่นก็ยิ้มย่างไป อันนี้คือฝันรอบแรก ค่ะ วันนี้มาเมื่อวานนี่เฮ็ดบายศรีค่ะนางเฮ็ดบายศรีเสร็จเรียบร้อยเสร็จสรรพอันนี้ไปนอนบัดนี้ ฝันค่ะ ฝันว่าหมู่น่ะ มานอนนำค่ะ ว่าอันขอนอนนำในเด้อคืนนี้ว่าซั่นค่ะ บัดนี้ว่านอนไปจนว่าแจ้ง ตื่นขึ้นเพิ่นสิกลับเด้บัดนี้เพิ่นเลยว่า เอ้า เฮ็ดบายศรีให้แหน่เด้อว่าซั่นเลยว่าเอ้าบายศรีอีหยังล่ะว่าซั่นสิเอามื้อใด บายศรีนี่ ว่าอันเฮ็ดบายศรีบารมี หาสั้นให้แหน่เอ้า
อืม
ก็เลยว่า เอ้าให้เฮ็ดผู้เดียวบอกว่าซั่นให้เฮ็ดผู้เดียว เอามื้อใดว่าซั่นว่าวันที่20วันที่20เฮ็ดให้มันได้เด้อว่าซั่นสิเอาบารมีนี่แหละหาสั้นต้นหนึ่ง ค่ะ วันนี้เว้าเสร็จแล้วเพิ่นก็พากันขึ้นรถมอไซค์ออกไปเลยกลับออกไปเลยบ่ได้เว้าอีหยังอีกค่ะก็เลยว่าเอ้า
อืม
คือสิมาอันสั่งบายศรีกัน อันแต่อันเว้นแท้จังซี่นะ
ครับ
ตั้งวันที่20ซั่วสิ ได้เฮ็ดเนาะค่ะซั่วสิได้ส่งงานก็เลยว่าพอดีละก็สิได้เตรียมการเตรียมนิ้วบายศรีเตรียมสั่งใบตองสั่งดอกไม้ค่ะในใจก็เลยคิดว่าเอาไปเดี๋ยวใกล้ๆมื้อจังสิสั่งจังสิเฮ็ดให้เพิ่นจังซี่ล่ะ ค่ะนี่คือความฝันเมื่อคืนนี้
ครับ คือมีทางช่องมาใหม่เนาะพี่แจ๋นะครับเนาะงวดที่แล้วพี่แจ๋ถูกสามตัวโต๊ดใช่ไหมครับผมบอกเขาถูก
ใช่ใช่ค่ะ 195 3 ตัวตรง
ครับ 195
ค่ะ
จนเขาได้ถวายที่สร้างวัด2 ไร่
2 ไร่
แต่เป็นวัดยังไม่ได้ใช่ไหมครับต้อง3 ไร่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้ครับผมก็เพราะมาจากความฝันนี่ใช่ไหมครับ
ต้องเอิ้นต้องสามารถ
ใช่มาจากความฝันค่ะ
อื ม ครับ ส่วนความฝันก็คือฝันรอบแรกแล้วก็รอบที่สองเมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับล่าสุด
ใช่ ใช่ค่ะเมื่อคืนนี้ล่าสุดคิดว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะ
อื
ว่าไม่เอ๊ะก็ว่าทีมงานบายศรีก็ยังไม่เคยแบบเอาไม่เคยฝันเห็นกันนะคะทีมงานบายศรี
ม ครับ
ค่ะส่วนมากก็จะทำใครทำมันงานใหญ่ๆค่อยมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่เมื่อคืนนี้ก็ฝันว่าเขาเข้ามาหา
ครับ
มานอนด้วยว่างั้นก่อนจะกลับเนี่ยแหละเขาบอกว่าทำบายศรีให้หน่อย
อืม
ทำบายศรีบารมี5ชั้นให้หน่อย
มันตีเป็นตัวเลขว่ายังไงครับ
เอา เป็นวันที่20นะ
เออ
ก็เลยตีเป็นนี่เลยจังสี่ละค่ะ
โอ้
ค่ะ
นี่นะครับตัวเลข
ค่ะอันนี้คือตัวเลข
205
ค่ะ ว่าวันที่20
ครับ
ค่ะ แล้วก็บารมี5ชั้นค่ะ เลยตี 205
บารมี5 ชั้น
ค่ะ
สั้นก็เป็นหาแล้วเนาะ
แม่นค่ะขาสั้นก็ตีหาเลยค่ะวันที่20ก็ตีวันตี20เลยค่ะก็เลยเอาใส่กันเลย
โอ้
ค่ะ
มีตัวเน้นด้วยเหรอครับเจ้แจ๋โอ
มีค่ะนี่ชอบตัว้นี้ค่ะ25ค่ะ เขามานอนด้วยผู้ชาย2คนนะ
ครับอันนี้ก็คือแม่บายสีนะครับผม ไปทำบายสีที่วัดจะปรากฏว่าถ้าเจอที่แข็งๆหรือว่าภูมิบอกนี่เขาจะมาบอกสื่อเราโดยตรงเลย
ใช่ใช่ค่ะก็จะสื่อเข้าในความฝัน
แล้วก็ อ่า อืม
บางทีก็
อ่า
ค่ะบางทีก็เป็นตัวเลขบ้างบางทีก็ให้เรามาตีเอาเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วแต่ภูมิ ว่าเพื่อนจะเมตตาเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะให้ไม่ให้
อืมแล้วเราซื้อไหมครับผม
ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เล่น
มีแต่บอกอย่างเดียว
มีแต่บอกค่ะมีแต่บอกถ้าเป็นหวยรัฐบาล
ครับ
ส่วนมากก็จะบอกอย่างเดียวค่ะ
อ
แต่ว่าถ้าเป็นหวยรายวันก็จะมีค่ะ
ื ม เอ้ามีด้วยเหรอครับ
หวยรายวันจะ มี
เข้าบ่อยไหมครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ก็เพิ่งแตกไปค่ะหวยลาวค่ะ
เอา
ปล่อยเลขไป0639บอกว่าวันนี้จะแตก3ตัวนะ
เออ
ค่ะมันออก93 939
อืม โอ
เราปล่อยไป
้
639เมื่อวานนี้ก็ถูกไป39บน
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ
เมื่อวานนี้ค่ะสด
จากช่องไหนครับผม
โอ้เจอของแท้เลย
ๆจากช่องแจ๋ค่ะแจ๋นำโชคกับ อาจารย์โอ
โอ
เมื่อวานนี้ไลฟ์สด
ถ้า ถ้า
้
กัน
ใครได้ดูเมื่อวานนี้เนาะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูก็ได้
ครับ
แจ๋นำโชคอาจารย์โออาจารย์โอ
โชคกัน ค่ะ เลขลาวใช่
ครับ
โอ
ค่ะอาจารย์โอไลฟ์สด
้ ใน Facebook
ใช่ค่ะใน
โอ้ครับผมครับผม
Facebook ค่ะ เพราะว่าจะมีจันทร์พุธศุกร์ค่ะของเราเราจะให้
อืม
ค่ะ 4 ตัวค่ะเมื่อวานนี้ก็ให้0639
อืมครับ ครับ
ค่ะแค่นั้น
แล้วออกตัวไหนครับเมื่อวาน
ให้ไปตัดเล่นเอา เมื่อวานนี้ออก 7939
สาม โอ้โห
ค่ะ
ครับต่างประเทศเนาะ
ต่างประเทศหวยลาว
ครับ
ค่ะลาวพัฒนาก็จะมีจันทร์พุธศุกร์ค่ะติดตามค่ะต้องติดตามช่องอาจารย์โอแล้วก็แจ๋นำโชค
อื
ค่ะ
ครับ
ม
จันทร์พุธศุกร์ลาวพัฒนา
ครับอาจารย์โอนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับ
มีทั้งรายวันมีทั้งรัฐบาล
ใช่ค่ะ
ครับแล้วแต่ว่า FC จะชอบแบบไหนเนาะ
ใช่ค่ะติดตามแล้วแต่ FC จะชอบในแนวไหน
ครับ
ครับ
ถ้ารายวันเราก็มีให้ค่ะฝากติดตามไว้ด้วย
ครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้รัฐบาลไทย
ค่ะสำหรับวันนี้รัฐบาลไทยก็โค้งสุดท้ายนี่แหละค่ะ เน้นย้ำตัว25
อืม โค้งสุดท้ายใช่ไหมครับเป็นความฝัน
ใช่ค่ะโค้งสุดท้าย ค่ะ
นะครับ ส่วน อ่าต่างประเทศนี่เป็นคำนวณเหรอครับ
ต่างประเทศเป็นคำนวณค่ะ
อ
ใช่
ื
เป็นคำนวณ
ม แต่รัฐบาลนี่เป็นความฝัน
ใช่รัฐบาลจะเป็นความฝัน
แต่ก็แม่นใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ เข้าอยู่ค่ะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะสามตัวแตกอีกไหม
อืม ครับ
เป็นแค่แนวทาง
ส่วนมากจะสามตัวหรือว่าสองตัวครับพี่แจ๋ครับ
ก็ นานๆทีจะสามตัว
โอ้เอาลงมาเนี่ยเออ
ค่ะ ค่ะ
นานๆทีจะสามตัวแต่ว่าก็สองตัวบ่อย
ใช่แต่ว่าสองตัวก็บ่อย
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าถูกจนถวายที่เลยแหละครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะบอกแกไปนั่นแหละแกก็ว่าเออแกถูก แต่แกก็ไม่ได้บอกเราว่าถูกเยอะไหมค่ะแต่แกบอกว่าอ่ะเดี๋ยวแม่จะถวายที่นะทำวัดค่ะสร้างเป็นวัดเอาไปก่อน้ 2 ไร่ค่ะ
อืม โอ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้กำลังสร้างมันบ่ค่ะ
แม่น
อืม
นั่นในฮอดไสเนาะ
ค่ะ ว่าท่านได้ฮอดไสค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งถวายเขาก็เพิ่งไปดูที่ดูทาง
ถวายแล้วจักไรดอกค่ะ
ถวายตอนออก
2 ไร่ค่ะ
สองไร่
กฐินงานกฐิน
ตอน งานกฐินบางอาทิตย์
อืม
กฐินวันที่ 5
ที่แล้ว
อืม
ค่ะ
วันแน่ได้อาจสิแตกสามไปถวายอีกจักไร
อืม
ค่ะ
ยังขาดอีกไร่หนึ่งเนาะ
ขาดอีกไร่หนึ่งยังจะเป็นวัดได้
ครับ
โอ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
้
ขาดอีกไร่หนึ่ง
ซื้อที่ถวายวัดเลย
ค่ะ
ครับก็เป็นความฝันของพี่แจ๋นะครับผมหรือเจ้แจ๋นะฮะ ครับก็สามารถ
อัน บอก FC ก่อนเพิ่นอยู่ขอนแก่นนี่นี่พี่น้อง
อยู่ขอนแก่นนะครับ
แม่น
อยู่บ้านอะไรครับผมขอนแก่นนะครับ
อยู่ขอนแก่นนี่นี่
อยู่บ้านสาวัตถีค่ะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
สาวัต
ค่ะอยู่
ฝากงานเลย
ค่ะ
ขอนแก่นนะคะ เพิ่นเป็นแม่บาย
บ้านม่วงโป๊ะ
บ้านม่วงโป๊
สีพร้อม
บ้านมงโป
ค่ะบ้านม่วงโป๊
รับทำบายสีด้วยค่ะ
รับทำใบสีค่ะ
ครับเป็นที่ต่อทางไหน
ได้ทุกอย่างค่ะ
เอาเบอร์โทรก็ได้ค่ะ เบอร์โทรเบอร์ใดก็
เอาเบอร์โทรนะคะศูนย์ค่ะ094-314-3542
อันเว้าเลยก็ได้
ครับผมเจ้แจ๋นะครับ
ค่ะ
งานบาสี
ค่ะงาน
อ๋อ
รับทำใบสีทั่วราชอาณาจักร
บายสีนะคะ
บวงสรวงด้วยไหมครับ
ค่ะ
ครับผมทำสวยด้วยนะครับวันนี้
ได้หมดค่ะ
ค่ะเบิ่งของเบิกทราบก็ได้
ได้หมดค่ะ
อันบายสีงามงามมื้อเช้านี้ไล่สุดตั้งศาลอยู่
ครับขอบคุณครับผม
งามค่ะ
โอเคค่ะ
สาธุค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณเจ้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แจ๋ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ